สวัสดีค่ะ วันนี้ตวงตั้งเตามาเสนออีกเมนูหนึ่งนะคะ จะเป็นอาหารสไตล์ฝรั่งเศส เป็นเมนูหนึ่งในเมนูโปรดของแม่มาดามตวงละค่ะ ปลาหิมะซอสหญ้าฝรั่นกับซอสจี๊ดจ๊าดค่ะ เมนูที่เลือกมาวันนี้ทำไม่ยากแต่ว่ารับรองความอร่อย เอาละค่ะ เราเริ่มตั้งแต่การทำซอสก่อน อันนี้ white wine หรือว่าไวน์ขาวนะคะ Red wine vinegar หอมแดงสับ เราจะเคี่ยวให้เจ้าตัวซอสนี้เนี่ยเขางวดไป เมื่องวดขึ้นงวดขึ้นเนี่ยความเข้มข้นของรสชาติเนี่ยมันจะเกิดขึ้นนะคะ อันนี้คือหนึ่งในเทคนิคของอาหารฝรั่งเศส ซึ่งเขาไม่มีตัวปรุงรสอย่างเครื่องปรุงแบบบ้านเรา ไม่มีซีอิ๊วไม่มีน้ำปลา เพราะฉะนั้นเนี่ยอาหารฝรั่งเศสหัวใจของเขาก็คือการที่จะเอาวัตถุดิบ ตัวแต่ละชนิดเนี่ยเอามาผสมรวมกัน แล้วก็เคี่ยวให้งวดนะคะ เพื่อที่จะเกิดรสชาติที่มันเหมาะแล้วก็มันเข้ากันกับในเมนูของจานนั้นๆ ในระหว่างที่เราทำซอส saffron Madame Tuang ก็จะทำตัวจี๊ดจ๊าดเราตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อย เมล็ดมัสตาร์ดนะคะ อาหารฝรั่งเนี่ยนอกจากรูปสัมผัสรสสัมผัส กลิ่นสัมผัส มิติสัมผัส มันประกอบ รวมกันทำให้ในจานนี้มันเกิดความอร่อยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราใส่มัสตาร์ดแบบบีบๆลงไปเงี้ยมันก็ไม่ใช่ละ มันก็จะเป็นแบบเขละๆเละๆมันก็ไม่สวยงาม ในจานนี้เราใส่ตัวเมล็ดมัสตาร์ดซึ่งทำให้ซอสตัวนี้มีเมล็ดอะไรที่มันแบบเคี้ยวแล้วกรุบกรับกรุบกรับ แต่ว่ามีกลิ่นและมีรสชาติของตัวมัสตาร์ดแท้ๆ เราจะ ทอด หรือว่าคั่วตัวมัสตาร์ดตัวนี้ ให้เขาเริ่มดีด พอเริ่มดีดเนี่ยแสดงว่าโอเคเมล็ดเมล็ดเขาแตกสุก เราก็จะใส่เครื่องอื่นลงไปค่ะ โอเค หลังจากที่แตกนะคะ เราจะใส่ พริกขิง กระเทียมซอยลงไปค่ะ หลังจากนี้นะคะ เราจะมีน้ำตาลปี๊บ น้ำปลาค่ะ เมื่อน้ำตาลกับน้ำปลาเนี่ยละลายแล้วก็เคี่ยวเข้ากันดีแล้ว เราจะใส่น้ำมะนาว เอาค่ะ ตอนนี้ซอสจี๊ดจ๊าดของเราก็เป็นอันเสร็จพิธี เราก็ปิดไฟพักเอาไว้ได้เลยค่ะ เรากลับมาดูตัวซอสหญ้าฝรั่นของเรานะคะ จะสังเกตได้ว่าตัว ซอสของเราเนี่ยมันงวดลงไป ภาษาอังกฤษเนี่ยเขาจะเรียกว่ามัน reduce นะคะ ลงได้ที่แล้ว เราจะเติมตัววิปครีมลง เอาตัว Matini นะคะ ใช้ Rosso ก็ได้หรือว่าเป็น Extra dry Matini ก็ได้นะคะ แล้วก็เคี่ยวกับตัว white wine แล้วก็หอมแดง เอาใส่ลงไปด้วยกัน แล้วก็เคี่ยวจนงวดนะคะ เรียกว่างวดเหลือหนึ่งในสามของที่ใส่เข้าไปตอนแรก หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะเติมวิปปิ้งครีมลงไปค่ะ แล้วก็ใส่ตัว saffron หรือว่าหญ้าฝรั่นลงไป แค่นี้หยิบนิ้ว หลังจากนี้เนี่ยเดี๋ยวเราปิดไฟไว้ได้เลยนะคะ เวลาที่ เราจะรับประทานเนี่ยเราค่อยเอาเนยเย็นใส่ลงไปในซอสของเราอีกครั้งหนึ่ง ตัวนี้เดี๋ยวให้เขาตัว saffron เนี่ยเขาออกสีเล็กน้อย แล้วเราก็จะกรองก่อน แล้วก็เหลือซอสเก็บไว้ เพื่อที่จะเสิร์ฟในขั้นตอนสุดท้าย ตอนนี้นะคะเราจะมาตัดแต่งตัวปลา หิมะค่ะ โดยปกติแล้วเนี่ยหนึ่งเสิร์ฟของอาหารฝรั่งถ้าเป็นเมนูอาหารจานปลาที่ เสิร์ฟเป็นปกติเนี่ยก็สักประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมนะคะ ถึงหนึ่งร้อยแปดสิบกรัมเต็มที่ ชิ้นนี้เนี่ยหนักประมาณสามร้อยกรัม เราก็จะตัดแบ่งครึ่ง แต่การที่แบ่งครึ่งเนี่ยเนื่องจากตรงนี้ผอม เราก็จะแบ่งมาทางโซนนี้เยอะหน่อย เพราะนั้นเนี่ย ก็จะได้หนึ่งชิ้นประมาณนี้นะคะหนึ่งวันนี้กินสี่คน เราก็เตรียมเอาไว้แบบนี้ ล้างให้สะอาด แล้วก็พักเอาไว้ เดี๋ยวตัวปลาหิมะเราจะเอาด้านหนังเนี่ยจี่ลงนะคะ ให้หนังเนี่ยมีความกรอบ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยตัวเนื้อเราจะหงายขึ้น แล้วเอาไปอบให้สุกในเตาอบอีกรอบหนึ่งค่ะ เราจะผัดส่วนของเครื่องเคียงนะคะ จะเป็นซูกินี่หั่นเส้น ใส่กระเทียมลงไปค่ะ แล้วก็ซูกินี่หั่นเส้นแบบนี้ ลงไปผัดค่ะ เราจะมีผักชีสับลงไปเล็กน้อยค่ะ แล้วก็เลือกก้านสวยๆเอาไว้สักประมาณ สามสี่ ก้านเอาไว้ตกแต่ง เราจะปรุงรสด้วยเกลือและก็พริกไทยเล็กน้อยค่ะ แล้วก็ใส่ผักชีสับลง ปิดไฟได้เลยค่ะ แค่นี้ก็จะเป็นเรียกว่าเครื่องเคียงทานกับตัวปลาหิมะของเราได้แล้วค่ะ
Okay.
ส่วนปลาหิมะเนี่ยเดี๋ยวเราโรยด้วยเกลือและพริกไทยก่อน เราจะเอาหนังปลาลงค่ะ ตอนนี้นะคะ ปลาหิมะของเราเนี่ยข้างหนึ่งเขาก็จะออกเหลืองๆเรียบร้อยแล้วเราก็จะเอาลงใส่ถาดที่จะเตรียมไปอบได้เลยค่ะ เราก็จะได้ปลาแบบหนังกรอบๆ เราจะเอาไปอบนะคะที่อุณหภูมิหนึ่งร้อยแปดสิบองศาค่ะเป็นเวลาประมาณสักสี่นาทีแล้วหลังจากนั้นก็จัดจานเสิร์ฟได้เลยค่ะ ค่ะก็อีกหนึ่งเมนูนะคะเป็นปลาหิมะซอสหญ้าฝรั่นกับซอสจี๊ดจ๊าดนะคะลองทำดูค่ะในเมนูนี้เนี่ยความอร่อยก็คือตัวเนื้อปลาปลาหิมะจะเป็นปลาที่ไม่กระด้างแต่ถ้าสมมุติว่าใครหาปลาหิมะไม่ได้ก็อาจจะใช้เป็นปลาเนื้อขาวต่างๆนะคะปลากระพงก็ได้เช่นเดียวกันแต่ว่ากลิ่นก็ต้องบอกว่าอาจจะสู้ปลาหิมะไม่ได้เป็นอีกหนึ่งเมนูของอาหารฝรั่งเศสที่ทำไม่ยากนะคะลองทำดูนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้ Madame Tuang ด้วยนะคะแล้วกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะวันนี้บายบาย